สวัสดีครับ ผมเบสจิรศักดิ์กลมเกลี้ยง นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการ กรมกิจการเด็กและเยาวชน เมื่อพูดถึงสภาเด็กและเยาวชน หลายๆ คนคงนึกถึงกลุ่มเด็กและเยาวชน ที่เขามารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง แล้วรู้หรือไม่ว่า สภาเด็กและเยาวชนคืออะไร กลุ่มเด็กและเยาวชนเหล่านี้เขาเป็นใคร แล้วพวกเขามาทำอะไรกันบ้าง สภาเด็กและเยาวชน คือองค์กรของเด็กและเยาวชนตามกฎหมาย พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2560 ซึ่งทำหน้าที่ในการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ตลอดจนร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น โดยได้กำหนดให้มีสภาเด็กและเยาวชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย ทั้งในระดับตำบลและเทศบาล อำเภอ เขต จังหวัด กรุงเทพมหานคร และแห่งประเทศไทย รวมสภาเด็กและเยาวชนทั่วประเทศจำนวน 8,778 แห่ง ในปีงบประมาณ 2564 กรมกิจการเด็กและเยาวชน ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมโครงการ ให้แก่สภาเด็กและเยาวชนจำนวน 2 โครงการหลัก ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมความเข้มแข็งสภาเด็กและเยาวชน 2. โครงการเยาวชนไทยหัวใจใสสะอาด ภายใต้โครงการหลักทั้ง 2 โครงการ สภาเด็กและเยาวชนทั่วประเทศยังจัดกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ในการพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคม ผ่านการปลูกฝังวิธีคิด สร้างจิตสำนึก และสร้างทัศนคติไม่ยอมรับต่อการทุจริต ที่ผ่านมาสภาเด็กและเยาวชนได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินงาน ตามมาตรการการควบคุมของภาครัฐ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยสภาเด็กและเยาวชนมีการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการจำนวน 4,866 กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านการพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างทักษะเด็กและเยาวชน การรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาเด็ก เยาวชน และสังคม เช่น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน การยุติความรุนแรงในสังคม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเพณี ศิลปะ วัฒนธรรม อาชีพ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการบำเพ็ญประโยชน์หรือจิตอาสา โดยมีเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมมากกว่า 165,000 คน การขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการของสภาเด็กและเยาวชน มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม จะเห็นได้ว่าสภาเด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ ผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย จนเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ในการเข้ามาร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาสังคมได้อย่างตรงประเด็น นอกจากนี้สภาเด็กและเยาวชนยังเป็นเครือข่ายที่สามารถส่งต่อความช่วยเหลือให้กับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งเป็นแกนนำจิตอาสาที่ดีของชุมชนและสังคม สภาเด็กและเยาวชนจึงเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้น และนี่คือสภาเด็กและเยาวชนที่รวมพลังกันพัฒนาสังคม ภายใต้การดำเนินงานตามภารกิจของกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ถ้าอยากเห็นการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการของสภาเด็กและเยาวชนเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.cyct.dcy.go.th ช่อง YouTube สภาเด็กและเยาวชน หรือติดตามข่าวสารผ่านเพจ Facebook กรมกิจการเด็กและเยาวชน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ